ทางโรงพยาบาลได้โทรศัพท์ไปหากับครอบครัวแล้วนะคะ
อืม
ว่าบุ้งนั้น
อืมครับ
มีอาการวิกฤตค่ะเข้าไปอยู่ ICU และสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
อาๆ อืม
เรื่องนี้ได้รับการแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วจากกรมราชทัณฑ์นะคะ
ครับ
ชี้แจงว่าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รับรายงานว่านางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งมีอาการหัวใจหยุดเต้น
อืมครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เช้าของวันที่ 14 พฤษภาคม โดยทางทีมแพทย์ก็เข้ากู้ชีพ รีบเข้าไปนวดหัวใจ
อาๆ
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ทีมแพทย์และก็หน่วยงานต่างๆเจ้าหน้าที่ต่างๆ
อืมครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ ตั้งแต่ 6:20 น.ไปจนถึง 11 นาฬิกาได้ทำการปฐมพยาบาลแล้วก็รักษาโดยเร่งด่วน แต่สุดท้ายร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองทำให้เสียชีวิตอย่างสงบในเวลา 11:22 น.ค่ะ
อืมครับ
ทางกรมราชทัณฑ์ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วย เรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกันเยอะค่ะในวงสังคมคุณสุวิทย์
อืมครับ
เป็นแฮชแท็กอันดับต้นๆของ X นะคะมีการทวิตกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เออครับ
ตั้งแต่ 8:29 น.ขึ้นเป็นแฮชแท็กเลย
อืม
แล้วก็สุดท้ายค่ะก็ได้รับการรายงานอย่างเป็นทางการแล้วว่าบุ้งเสียชีวิต
เออครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็มีข้อห่วงใยในเรื่องนี้เหมือนกันได้สั่งมาเลยนะ
อา
ว่าจะต้องโปร่งใสเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตาม
อืมครับ
ให้ทีมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตได้ชันสูตรและหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
เออ
แล้วรายงานให้สังคมทราบด้วย นอกจากนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็สั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการ
อื มครับ
ตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
อาๆ
บุ้งเป็นใครมาจากไหนย้อนกลับไปดูสักนิดนึงนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมท่านก็บอกว่าเรื่องนี้สั่งตรวจสอบทั้งหมดเลยค่ะว่าบุ้งนั้นได้มีการทำพินัยกรรมไว้ด้วยลงวันที่
อืมครับ
2 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะคะระบุว่าทรัพย์สินทั้งหมดเจตนาจะให้กับหยกค่ะหยกที่เป็นเพื่อนรักของบุ้งนี่ไงเมื่อวันที่
อืมครับ
2 ที่ผ่านมาพินัยกรรมเขียนไว้เรียบร้อยนะคะว่าถ้าข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้วจะมอบอะไรให้กับใครบ้างโดยรวมๆก็คือเป็นทรัพย์สินของบุ้งที่เก็บรักษาไว้ก็จะให้หยกทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อื มครับ
ส่วนทรัพย์สินที่พึงได้หลังจากเสียชีวิตแล้วเดี๋ยวให้ทนายความจัดการนะคะทรัพย์สินของบุ้งก็มีเงินสดค่ะบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์รวมทั้งนาฬิกาข้อมือต่างหูสัตว์เลี้ยงยกให้หยกซึ่งเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองอยู่ด้วยกันมาก็มอบให้หมดอันนี้ไม่ติดใจเลยนะคะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้วส่วนทรัพย์สินอื่นๆที่มีสิทธิ์เรียกร้องในเชิงของครอบครัวนั้นก็ให้พี่สาวแต่เพียงผู้เดียวค่ะพินัยกรรมถูกเขียนไว้เรียบร้อยส่วนร่างของบุ้งได้มอบให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อที่จะชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอย่างที่เรียนไปนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมท่านก็บอกว่าได้ทำการรายงานต่างๆทั้งหน่วยผู้บังคับบัญชาแล้วก็ครอบครัวให้ทราบหมดแล้วเพราะว่าเรื่องนี้แน่นอนคุณสุวิทย์เดี๋ยวจะมีความคลางแคลงใจเกิดขึ้นแหละเพราะว่า
อา อืมครับ อื มครับ ครับ อืมครับ เออ
พูดตามภาษาชาวบ้านคือบุ้งน่ะเหมือนกับเสียชีวิตในคุกไง
อืมครับ
ไม่มีใครได้รู้ได้เห็นนะคะแต่รายงานกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อา
บุ้งนั้นเคยได้มีการร่วมกับหยกในการที่ไปแสดงบทบาททางการเมืองหลายเรื่องนะคะย้อนกลับไปบุ้งนั้นก็เคยไปร่วมชุมนุมครั้งแรกๆเลยคุณสุวิทย์เชื่อไหมชุมนุมกับกปปสนะ
อืมครับ อาๆ ถูกต้องครับอืมครับ
ครั้งนั้นเนี่ยไปกับคุณสุเทพไปชุมนุมกับกำนันเลยค่ะ
เออๆ
เรียกร้องให้ไล่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปหลังจากนั้นไปชุมนุมต่อค่ะแต่คราวนี้ย้ายข้างไปกับคุณช่อพนิกานะคะไปชุมนุมเพื่อที่จะไป
อืมครับ อา
เรียกร้องเรื่องของการสลายการชุมนุมเสื้อแดงที่ราชประสงค์เพราะว่าบุ้งบอกว่ารู้สึกผิดกับคนเสื้อแดงต่อมาในปี
อืมครับ
2563 ค่ะคราวนี้ไปเคลื่อนไหวทางการเมืองในฐานะที่เป็นเยาวชนเรียกร้องสิทธิการไว้ทรงผมถ้ายังจำกันได้คราวนั้นเรียกร้องเรื่องของนักเรียนไว้ผมทรงนั้นทรงนี้ไว้ผมยาวให้ได้
อา อืม ครับ
แล้วก็ LGBTQ เรียกร้องเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนจนเข้าสู่กลุ่มนักเรียนเลวและกลุ่มทะลุวังในที่สุดนะคะโดยหลังจากนั้นบุ้งก็มาเจอกับหยกค่ะพอมาเจอกันก็เป็นเพื่อนรักกันถ้ายังจำกันได้ไม่ทราบว่ามีภาพข่าวหรือเปล่าที่
อืม อืม ครับ
ไปมีเรื่องกับเจ้าหน้าที่
กับรปภครับที่ศาลนะ
แล้วก็โดนเจ้าหน้าที่น่ะตีข้อศอกมาเลือดหยดเลยแล้วก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับหยกเขาหยกเป็นเยาวชนปล่อยเขาไปคือสู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลมากับหยกตลอดนะคะเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่หลายๆคนยังจำภาพได้ว่าบุ้งไปต่อสู้เพื่อที่จะกันเจ้าหน้าที่ออกไปจากตัวหยกตอนที่ควบคุมตัวหยกนะคะแล้วก็บุ้งปัจจุบันนี้ก็ถูกศาลอาญาควบคุมตัวไว้และถูกถอนประกันค่ะบุ้งอยู่ในการถอนประกันตัวคือจะต้องถูกจับกุมตัวไว้ในทัณฑสถานนะคะเนื่องจากว่าครั้งแรกนะเคยประกันตัวไปแล้วในมาตรา
ครับ อืม ครับ อา อืม ครับ เออ อื ม ครับ เออ
112 ค่ะแต่ศาลมีคำสั่งให้ถอนประกันก็เลยจะต้องอยู่ในเรือนจำนะคะเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยทำให้บุ้งจะต้องอยู่มาตั้งแต่นู่นนะคุณสุวิทย์
อืมครับ อืม ครับ
27 มกรา
อาครับ
ตอนนั้นก็เป็นการอดอาหารประท้วงนะคะ
อืม
ทั้งคนที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่
ครับ
27 บุ้งปฏิเสธการรับอาหารมาโดยตลอดดื่มแต่น้ำค่ะแม้แต่วิตามินหรือบางอย่างที่จะกินเพื่อที่ดำรงชีวิตได้หรือว่าพอจะให้มีร่างกายอยู่ได้ก็ปฏิเสธนะคะนี่คุณจามอนไปพูดคุยด้วยนะคะซึ่งบุ้งมีเจตนาเพื่อที่จะเรียกร้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยที่อยากจะให้มีความเป็นธรรมสำหรับคนที่อยู่ในทัณฑสถานคือไม่เห็นด้วยกับศาลนะพูดง่ายๆนะคะรวมระยะเวลาการอดอาหาร
อา อืมครับ อืม อืมครับ อ้อ อื มครับ
110 วันค่ะแล้วก็เสียชีวิตอย่างเป็นทางการโดยมีการประกาศในวันนี้นะคะ
โอ้ครับ เอ อใช่ครับก่อนที่จะเสียชีวิตนี้ร่างกายก็ซูบผอมนะครับ
เหลือ 60โล
ทางโรงพยาบาลก็มีการดูแลนะครับก็คือว่าต้องใช้ยาปฏิชีวนะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าบุ้งปฏิเสธนะครับรับยาด้วยในที่สุดก็ถึงแก่
ไม่รับยาเลย
ความตายในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็เป็นข่าวเศร้าครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง